นี่หมอ เราต้องใช้เวลานานแค่ไหนเขาถึงจะฟื้น
ท่านราชาหม่อมฉันพยายามที่สุดแล้ว แต่อย่างน้อยคงต้องใช้เวลานานหน่อย
เราไม่มีเวลาแล้ว บอกมาต้องทำยังไงเราต้องรีบแล้ว
มันเป็นไปไม่ได้ที่หม่อมฉันจะฟันธงแต่มันจริงอยู่ว่าที่น้ำในแม่น้ำสมนาถมีพิษงู และพิษมันแรงมากๆ
องค์หญิง ไม่ต้องห่วงนะ ท่านลุงจะไม่เป็นไรอย่างแน่นอน เขาจะต้องหายดี
ข้ารู้องค์ชาย คนที่เป็นสาวกท่านสมนา จะต้องแคล้วคลาด
แต่ว่าตอนนี้เราต้องห่วงประชาชนสมนาถก่อน กองทัพของดัตตาชารุกยา ก็ข้ามแม่น้ำไม่ได้ น้ำก็เป็นพิษ พวกนั้นถึงอยากจะข้าม ก็ข้ามไม่ได้ แล้วไหนจะเรื่องที่เรา ยังไม่ได้ข่าวจากราชาแห่งเมาทานอีก เพราะด้วยเหตุนี้ กาสนาวีมันเลยจะต้องรีบเดินทาง ไปที่สมนาถแน่แน่
แต่ทันทีที่ท่านลุงหายดีแล้ว ท่านลุงจะต้องไปหยุดกาสนาวีอย่างแน่นอนเลย
กาสนาวีนะเอายาพิษ มาใส่ในแม่น้ำ เด็กๆเพื่อที่จะหยุดการทำลายล้างจากกาสนาวีข้าจะเลือกเจ้ามาช่วยที่วัดสมนาถ แต่เจ้ากลับห่วงแต่ท่านลุง
ขออภัยท่านสาวักยา แต่ถ้าท่านลุงอยู่กับเรา กาสนาวีไม่มีทางเอาชนะเราได้แน่นอน แต่ตอนนี้
ไม่ต้องสงสัย ว่าดัดดาชารุกยามีฝีมือ ที่จะต่อกรกับกาสนาวีได้ แต่ท่านสมนาถเชื่อมั่นในตัวพวกเจ้า ว่าพวกเจ้าจะช่วยวัดสมนาถเอาไว้ได้ แต่ว่าตอนนี้ข้านะ นึกไม่ออกจริงๆว่าใครจะเอาชนะคนชั่วนั่นได้
ข้าจะหยุดกัสนาวีเอง
ไม่มีใครหยุดข้าได้ สมบัติของวัดสมนาถจะต้องเป็นของข้า อีกไม่ไกล จะต้องเป็นของข้า <laughs>
องค์หญิง อย่างน้อยบอกมาหน่อยสิว่าเราจะไปไหนกัน
ท่านสวักยา กัสนาวีน่ะมันเดินทางเส้นนี้สินะ
ใช่แล้ว
ท่านสมนาถจงเจริญ
ถ้าเราจะช่วยวัดสมนาถจากคนชั่ว เราจะรออยู่นี่ไม่ได้ เรารู้ว่าการหยุดกองทัพมันยากถ้าไม่มีดัดดาชารุกยา แต่พวกเจ้ายังมีความกล้า แววตาพวกเจ้าที่มุ่งมั่น ทำให้ข้าประทับใจ ข้าเชื่อในตัวพวกเจ้า
ท่านราชาเราต้องข้ามแม่น้ำสามานเพื่อหยุดกาสนาวี
ไม่ แม่น้ำนี้มันเป็นพิษ เราต้องหาทางอื่น ต้องไปถึงภูเขาอาราวลี ถ้าไปถึงนั่นเราจะได้ล้อมพวกกัสนาวีซะ ข้าสาบานกับท่านสมนาถ ว่าข้าจะต้องลงโทษ ไอ้คนชั่วที่มันกล้าดีมาปองร้ายประเทศของเรา แต่ก่อนอื่น เราต้องส่งรัตดาชรุกยาไปฟื้นตัวที่บารุต เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับข้า อย่างน้อยรัตดาชรุกยาจะอยู่ต่อ เพื่อกำจัดกัสนาวี อดินาถ พารัตดาชรุกยากลับไปบารุต เราต้องไปถึงอราวลีให้เร็วที่สุด ท่านสมนาถจงเจริญ
ท่านสมนาถจงเจร
ท่านสมนาจงเจริญ
ญ ท่านราชา ท่านราชา ท่านจะทิ้งข้าเหรอ
ขออภัยท่านราชา ท่านต้องพักผ่อน ท่านยังไม่หายดี
นักรบที่ได้รบ เพื่อแผ่นดินแม่แล้ว ยังไงจะได้พักผ่อนตลอดกาล ท่านราชา ให้ข้าได้สั่ง กองทัพของข้า เพื่อข้าเมมุสกาสนาวี และจะได้เป็นพยาน ต่อประวัติศาสตร์
ท่านราชา ท่านยังคงเป็น ผู้บัญชาการเสมอ และข้ายินดีมาก ที่จะฟังคำสั่งของท่าน
ข้าขอบคุณท่านราชา นักรบกล้าของข้าทั้งหลาย แม่น้ำตอนนี้เป็นพิษแล้ว ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนเส้นทางกัน และเราต้องเดินทาง เพิ่มขึ้น50 ไมล์ เราจะต้องเดินทางโดยเสียเวลาแม้แต่นิดเดียวไม่ได้ ทหาร เราจะใช้เส้นทางนี้ เราจะต้องไปถึงเขาอลาวาลี ทหารกล้าทั้งหลาย เราจะต้องเดินทางให้เร็วที่สุด เราจะต้องเอาชนะกาสนาวี และบอกให้มันรู้ว่าอย่ามาลองดีกับเรา มันเป็นฝ่ายเริ่มหาเรื่องก่อน เราจะต้องหยุดมัน ทำให้พวกมัน รู้สึกหวาดกลัว ท่านสมนาถจงเจริญท่านสมนาถจงเจริญ
ท่านสมนาถจงเจริญ
ท่านสมนาถจงเจริญ
ท่านสมนาถจงเจริญท่านสมนาถจงเจริญ
ท่านสมนาถจงเจริญ
เทือกเขาอราวลีจะเป็นเส้นทางสุดท้าย และหลังจากนั้น ทรัพย์สินของสมนาถจะเป็นของข้า จงเดินหน้าต่อไป ทหารกล้าทั้งหลาย การรอคอยของเรามันจบลงแล้ว สมบัติของสมนาถ มันจะต้องเป็นของเรา เราจะปล้นทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรเอาไว้เลย
พระเจ้าเมตตา กองทัพของเรา เดินทางพร้อมกันยังไม่เสียงดังขนาดนี้ข้าว่าตอนนี้ กองทัพอินเดียที่ใหญ่มากกำลังมาทางพวกเรา